ขณะนี้พี่โออยู่ที่เมเจอร์รังสิตครับและคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พี่โอจะมาสาธิตการรับประทานอาหารป๊อปคอร์นรสซอสพริกศรีราชา ซึ่งมีคุณผู้ชมบอกให้พี่โอลองทำคลิปกินซอสป๊อปคอร์นรสซอสพริกศรีราชามานานมากแล้ว แล้วพี่โอกินไปแล้วทีนึงนะครับ ตอนนั้นนะพี่โอซื้อแบบซอสพริกแล้วก็ขอแบบนี้เป็นตัวอย่าง แต่เนื่องจากว่าวันนั้นขอข้าวของพะรุงพะรังพี่โอไม่สามารถวางของหรืออะไรได้เขาก็ให้ชิมแบบนี้แหละ พี่โอชิมไปตอนนั้นแล้ว แล้วพี่โอก็ไม่คิดที่จะซื้อเป็นกล่องเต็มๆนะครับเพราะรสชาติ เนี่ย พี่โอรู้สึกว่ามันเหมือนกับโรยผงนะครับ ผงแบบ ไม่ใช่ไม่อร่อย ผงแต่ว่าพี่โอติดใจรสชีสพี่โอยึดรสชีสเป็นหลักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่พี่โอจะซื้อพี่โอจะซื้อชีสก่อนแล้วก็ค่อยโรยรสชาติอื่นเป็นเหมือน อะไรเป็นของแร่เป็นปลาแรมปลาแรมอะครับอย่างรสหวานบ้างรสเกลือบ้าง แต่ครั้งนี้ รสเนี้ยซอสพริกศรีราชาพี่โอว่า คล้ายๆกับที่เรากินของอร่อยของ Potato Corner หรือของ พวกบรรดาตระกูลมันฝรั่งนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งแต่มันจะมีความเผ็ดนิดๆซึ่งถ้ากินเต็มกล่องเนี่ย เราอาจจะรู้สึกลิ้นชาปากชาไปก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่โอก็จะสั่งแบบเดิมนะครับก็คือ เป็นกล่องชีสแล้วก็โรยหน้าด้วยรสชาติอื่นๆครับ บอกน้องคนที่ ว่าอยากให้พี่โอชิมก็อร่อยครับ